ครับ ยินดีต้อนรับนะครับที่นี่คือไทยรัสเซียนาโนอินดัสทรีจำกัดนะครับตอนนี้เรากำลังอยู่กับคุณแม่เจียนนะครับตระกูลหอมเย็นซึ่งเป็นคุณแม่ของท่านประธานบริษัทคือคุณเสกคณพัฒน์ตระกูลหอมเย็นนะครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ ครับก็มีโอกาสได้พูดคุยกับคุณแม่นะครับในเรื่องของชีวิตความเป็นมาต่างๆอะไรต่ออะไรเนาะในเรื่องของตั้งเริ่มตั้งแต่ การทำเกษตรกรรม นะครับเป็นเกษตรกรคุณแม่ ทำนาข้าวมาตั้งแต่ อายุเท่าไหร่นะครับเนี่ย
ก็อยู่กับพ่อกับแม่มาก็โตมาออกเรียนมาก็ทำเรื่อยมาเลยนะไม่ได้ทิ้งอาชีพอื่นเลยนะ
อืมแล้วเป็นไงบ้างครับตอนนั้นในเรื่องของอ่าเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือปุ๋ยยาอะไรต่ออะไรต่างๆมีไหม
อ๋ออ๋อสมสมัยขั้นก่อนไม่ได้ใช้อะไรเลยนะอ่า
ไม่ได้ใช้เลยเลยเนาะก็
จนอ่า
ครับก็ตามยถากรรมพืชอ่าศัตรูพืชแมลงอะไรต่ออะไรต่างๆเนาะ
ค่ะ อ่าอ่า
ทีนี้เห็นว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่เอ่อ คุณแม่ทำนาแล้วก็มีเพี้ยลง ข้างๆหมดเลยนะครับ
อ่าอ่าตอนที่ตอนที่เริ่มใช้ปุ๋ยนี่นะ
อ่า ครับ
อ่า
อืม
นี่ก็มาใช้ปุ๋ยของลูกเนี่ย
ครับก็คือแต่เดิมเนี่ยปุ๋ยปุ๋ยนาโนเทคที่ว่าเนี่ยนะครับปุ๋ยดาวอากาศเนี่ยนะครับอากาศ 3G เนี่ยคุณแม่ไม่ได้ใช้เขาจะหาซื้อที่ไหนก็ไม่ได้ทีนี้ทางลูกชายเนี่ยนะครับคือคุณเสกพัฒน์กุลหอมเย็นเนี่ยนะครับเอามาให้ใช้
อ่า
พอใช้แล้วเป็นไงครับ
ใช่แล้วมันก็ดีนะไอ้แบบว่าหวานนี่หวานข้างเดียวเลย
ครับ หว่านครั้งเดียวนะครับปุ๋ย
หวานข้างเดียวเอาเลย
ไม่ต้องหว่านสามครั้ง
ไม่ไม่ต้องหวานแต่ก่อนนี่หวานสามข้างอ่า
ครับแล้วแล้วพอเพี้ยลงข้างๆเขาเสียหายกันอะไรกันของเราเป็นไงฮะ
ของเราไม่เป็น
ไม่เป็นนะครับแสดงว่ามีภูมิคุ้มกันหรือชาวบ้านตรงนั้นก็ยังสับสนกันอยู่ว่ามันเกิดจากอะไรใช่ไหมฮะเห็นว่า
ไม่เป็น อ่านั่นแหละ
สี่ สี่ไร่ ของของชาวบ้านเนี่ยประมาณหกไร่ได้ข้าวประมาณไม่ถึงสี่เกวียนไม่ถึงสี่ตันแต่
ไม่ อ่า
ใช่ไหมฮะ
ใช่
แต่ของคุณแม่เนี่ยกี่ไร่นะครับ
ของแม่นี่เจ็ดไร่ได้ก็
ครับ
หกเกียนกว่าแต่เข้าเจ็ดเกียนเจ็ด
เจ็ดไร่
เจ็ดตัน มาย้อนย้อน
<laughs> เจ็ดไร่นะครับได้หกเกวียนกว่าหกเกวียน
อ่าห กเกียนแปดสิบนี่ได้เลยอ่ะนะ
หกเกวียนแปดสิบถังแสดงว่าเกือบเกือบ
ค่ะค่ะอ่า
นั้นนะครับขณะที่มีปัญหาอะไรต่ออะไรนะฮะตรงนั้นนะครับอันนี้ก็คือเรื่องราวของเกี่ยวกับคุณแม่ที่ได้ล้มลุกคลุกคลานในเรื่องของการเกษตรมา
ค่ะ ได้ ค่ะ
นะครับว่าไม่มีผลผลิตอะไรต่ออะไรตรงนั้นแต่พอมาใช้ปุ๋ยตัวนี้แล้วเนี่ยรู้สึกว่า อ่าผลผลิตดีขึ้น
ดี มันดีขึ้น
ปุ๋ยหว่านไปครั้งเดียวจบเลย นะครับตรงนั้นใช่ไหมฮะคุณแม่
ข้าวหวานข้างเดียว ทำครั้งนึงหวานข้างเดียวนะ
อืมอืมอืมหว่านครั้งเดียวนะครับ
ดี แต่ที่ว่าติดกันนั่นเขาหวานสามครั้ง แต่การได้ผลนั่นได้น้อย ได้น้อยใช่ไหม
หว่านสามครั้งแต่ได้ผลน้อยกว่า
อ่า
หว่านครั้งเดียวนะครับ
หกหกไร่ได้ไม่พอสี่ตัน
อืมอืม
ไม่พอไม่พอดี จะขาดยี่สิบอะไรเงี้ย
ครับ
ขาดสองร้อยนะ
ครับก็ปุ๋ยนาโนเทคในส่วนที่ว่านะครับ หว่านครั้งเดียวอยู่ได้สี่ถึงหกเดือนนะครับแสดงว่ามีการอุ้มอุ้มสารอาหารอยู่แล้วก็ทยอยปล่อยสารอาหารตรงนั้นตรงนั้นจะมีรายละเอียดนะครับแต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราคุยกับคุณแม่ในช็อตต่อไป